ราคาพุ่งกระฉูดรัฐมนตรีขอซื้อห้าล้านห้าแสน วัวชนหินหงส์พรหมคีรี นำมาโชว์แต่ไม่ขาย ณ อำเภอจุฬาภรณ์นายอาญาสิทธิ์ ศรีสุวรรณได้เชิญนายสมศักดิ์ เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม มาชื่นชมวัวชนของนายฉวางสวัสดิสารซึ่งเป็นเจ้าของวัวชนตัวดังในภาคใต้ ชื่อโคขาวหินหงษ์ ซึ่งเจ้าของวัวอยู่อำเภอพรหมคีรีจังหวัดนครศรีธรรมราช เมื่อทราบข่าวก็ได้นำวัวชนตัวดังแพงที่สุดในภาคใต้มาโชว์ ซึ่งทางรัฐมนตรีสมศักดิ์ เทพสุทินชอบมากได้ขอซื้อวัวตัวดังกล่าวในราคาห้าล้านห้าแสนแต่ลุงฉวางไม่ขาย ที่มาข้อมูลสมาคมสื่อมวลชนนครศรีธรรมราชโคขาวหินหงส์ฝากติดตามด้วยครับผม เอ ไอ เล่าข่าว